ลาออกจากโรงเรียน น้องแพนดาวติ๊กต็อกโดนวัยรุ่นแปลกหน้าบุกถึงบ้าน ลั่นอยากลาออกจากโรงเรียนดราม่าดัง #Clubhouse Toxic ที่ได้มีการรวมตัวของแก๊งเหยียดคนอีสานพูดจาเหยียดหยามคนอีสานด่าคนอีสานจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมหลายๆคนที่เป็นคนอีสานแสดงความไม่พอใจที่โดนดูถูกโดยหนึ่งในกลุ่มคลับเฮาส์ดังกล่าวมีเด็กหญิงวัย 17 ปีชื่อน้องแพนเป็นดาวติ๊กต็อกพื้นเพเป็นคนอุดรแต่ตัวเธอถูกจับได้ว่าพูดเหยียดคนอีสานนำไปสู่การไล่ล่าจนเธอต้องปิดโซเชียลมีเดียเกือบทุกช่องทาง ก่อนหน้านี้น้องแพนได้เปิดใจว่ายืนยันไม่ได้พูดด่าคนอีสานแม้แต่คำเดียวแต่คนที่พูดเป็นอีกคนที่ใช้ชื่อในคลับเฮาส์คล้ายกัน ซึ่งหนูใช้ชื่อว่าแพนส่วนคนที่พูดด่าคนอีสานใช้แอปชื่อว่าเพนนี่ซึ่งชื่อคล้ายกันและอยู่ในพัทยาเช่นกัน ความเคลื่อนไหวล่าสุดน้องแพนออกมาเปิดเผยอีกว่าตอนนี้ก็มีคนบอกหนูว่าหนูด่าลิซ่าด้วยหนูยืนยันไม่ได้ด่าลิซ่าไม่สบายใจมากหนูอายุเพียง 17 ปีตอนนี้เรียนอยู่ชั้นม.5 หลังจากเกิดเรื่องดราม่าด่าคนอีสานตนเองก็ไม่สบายใจได้ออกมาชี้แจงแล้วไม่มีเหตุผลใดที่ตนเองจะไปด่าคนอีสานและด่าลิซ่าเพราะหนูก็เป็นคนอีสานเช่นกันแต่ตอนนี้ยังมีคนที่เข้าใจว่าหนูด่าเอาภาพหนูและภาพแม่ไปโพสต์ในกลุ่มต่างๆและสร้างห้องในคลับเฮาส์เอาภาพหนูไปเป็นโปรไฟล์ด้วย อยากจะวิงวอนอย่าเอาภาพหนูและแม่ไปเลยและตอนนี้ห่วงความปลอดภัยตัวเองเพราะมีวัยรุ่นแปลกหน้ามาหาที่บ้านเยอะมากเพราะอยู่ลำพังกับน้า ทั้งนี้หลังจากแม่ย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านที่จังหวัดอุดรก็ไม่ได้กลับไปเรียนอยู่ที่พัทยาและหาเงินด้วยตัวเองโดยเล่น TikTok ทั้งถ่ายแบบรีวิวโฆษณาได้เงินประมาณเดือนละ 7,000 ถึง 8,000 บาทเอาไว้ใช้บางเดือนก็ส่งให้แม่ใช้ด้วยตอนนี้อยากจะลาออกจากโรงเรียนเพราะคนทั้งโรงเรียนคิดว่าหนูเป็นคนด่าคนอีสานอาจจะลาออกจากโรงเรียนหางานทำเลี้ยงตัวเองขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์สวัสดีครับ